สวัสดีครับ้ไม่ไรจะถามเลยอ่ะอ้าว <c oughs> มีคอนเสิร์ตครับอา้าเริ่มเลยน,นะคะโอเคขอเชิญทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนครับผมสวัสดีครับอันนี้มาโรดก,การแบบ B2S ต้องการว่าคะมีแบบกิจาการรมศิลปะแล้ว B2S นะครับผมผมรอบยีปีครับผมก็ เป็นกิจกรรมศิลปะที่ปั้นดินน้ำมันไม่ได้ปั้นดินนานมากนะครับผมก็รู้สึกปั้นเป็นตัวอยู่ครับผมปั้นสวยอยู่สวยอยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่แต่มันไม่ใช่ดินน้ำมันมันเป็นดินมันเป็นดินเบารเป็นดินเบาครับยดินน้ำมันละมังเนี่ยมันจะยากคล้ายๆกันครับสนุกดีครับแต่วันนี้รู้สึกว่าเราอารมณ์พิเศษพิเศษโดนเส้นอะไรหนูหนูก็ไม่รู้แค่ทำหน้าแต่เข้าใจเคยเหมือนเคยอยู่หนูแล้วโดนเส้นที่แบบ มันเครื่องมันติดอ่ะมันจะขำยาวขำทรมานมากจนน้ำตาไหลขำไม่ไหวแล้ววันนี้หอ,อมแล้ววันนี้สน,นุกสนานครับอวยพรคนะครับครับก็อวยพร BTS อครบรอบ25ปีแล้วนะครับก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองแบบนี้ไปอีกยาวนานเลยแล้วก็ขอให้คอ,อยอยู่เติมสีสันให้ชีวิต คอยอยู่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นความสนุกสนานเป็นแพชชั่นให้กับคนไทยไปีนานานๆเลยครับเราบีเดทอยู่กับเรามานานแล้วน้องนานมากๆก็อยากให้อยู่กันไปยาวๆนะเพราะว่าบีเดทเขามีครบจบแบบหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นอ่านิยายหนังสือคำคม,มหรือว่าหนังสือเรียนนะฮะผมแล้วก็พวกเครื่องเขียนต่างๆนะฮะครบสูตรมีของเด็กด้วยมีแบบว่าทอยด้วยนะครับผมก็สามารถไปนั่งอ่านหนังสือได้นะครับผมแล้วก็บรากาศมันดีด้วยเรารู้สึกว่าบรรยากาศในบีเดทมันมีความแบบ โคซี่โคซีอบอ,อุ่นแบบว่าแบบเป็นกันเองมันอยู่บ้านก็เข้าไปหัวน่ได้ครับอโอ้คิดไปคิดมาใช่ครับผมปีนี้ยี่สี่หนูยี่เพิ่งยี่สี่ปีนหน้านูยี่เพิหนูทำหน้าวินทำไมอ่ะหนูไม่ได้วีไม่ได้ย <c oughs> ี่สี่ตายีแล้วปีน อ๋อไม่ฮะไม่ได้ใส่ครับเก็บไว้เอาเอาไปขายแล้วใส่ไปแล้วครั้งหนึ่งตมองอ่านหนูใส่ปะไม่รู้อ๋อไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ zoom แค่เห็นแต่ว่าไม่ยังเขาว่ายังเก็บไวเห็นแล้วครับใส่ไปแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับให้ไปเดาเอาเองอ้าวไม่จัมที่ไหน อยากตอบเห็นมีรูปไปทานข้าวกับครอบครัวว่าเป็นในฐานะอะไรอีอ๋อจริงๆถามว่าเป็นฐานะอะไรเป็นฐานะอะไรก็รู้จักกันมานานครัฐานะเป็นคนในครอบครัวมั้งแหละครับผมก็ตอนนั้นคือมีแหละอีกฮะเปล่ามีมั้งแล้วมีแหละด้วยก็หอมตัวไว้ไงหอมตัวไว้ก่อนอะไรครับผมก็จริงๆ หนูทักมาครับผมหนูทักมาบอกว่าป้ามาชวนแบบไปกินร้านนี้เออนี่ก็บอกว่าเออก็มีคิวว่างอยู่แล้วเบอกว่าเอาวันนี้ไหมแล้วก็หนูลองเป็นัดเวลาจากทางบ้านหนูใช่ตอนแรกเข้าใจว่ามีปลามาแล้วก็ต้ของร้านก็เอากิติกับแฟมโิตีนด้วยอร่อยดีอร่อยอร่อยมากโปรตีนเน้นเน้นพิเศษที่บคเรามีแบบไปเป็นส่วนจริงๆก็พิเศษนะฮะพิเศษมากๆสำหรับเรเรารู้สึกว่า เหมือนไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบว่ากินข้าวกับญาติพี่น้องไม่มีเลยดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำแล้วก็ได้ผมก็น่าจะรู้ว่าเฮียเป็นคนพูดเก่งอะ่ะพูดเก่งคุยกับม้าคุยกับม้าถามคุยกับน้าเขาอะไรเงี้ยคุยกับพีปปปปปป่ติจนทำพี่ติพูดมาทำเสื้อผ้าทำแนะนำได้อ่้พูดมาหน่อยแบบตอบอะไรเงี้ยคะแนน <c oughs> คะแนน <c oughs> คืออะไรนะครับไม่เข้าใจคะแนนคะแนนคืออะไรทำจากไอ้ คะแนนทำคะแนนอ่ะเนี่ยไม่รู้จริงหรือว่าแกลงไม่รู้นี่ไม่รู้แกลงไม่รู้ครับอย่างเงี้ยไม่ได้ทำคะแนนแต่ผมคิดว่าปาห้าหนูรักเฮียมากกว่ามากกว่าใครเนี่ยเอ้ยมากกว่าหนูไหมไงอนงอนปามาแล้วไม่ได้งอนงอนปลาม้าจอกเล่นหยอกเล่น แฮปปี้ครับเพราะว่าร้านเป็นร้านสเต็กกินเนื้อเน้นๆล้วรู้สึกว่าเราเริ่มคูมอาหารแล้วไงแล้วแบบว่าอยากได้โปรตีนเน้นๆหนูก็สั่งมาครับอืมแล้วก็มีอางที่สองได้แฮปปี้นะได้ชวนได้ครับบอกปามาเะไครับว่าชวนได้เขาเป็นเจ้ามือด้วยครับเรียกว่าเจ้ามือเหรอเจ้ามือเหมือนเฮียเล่นไม่ใช่ <laughs> เป็นออดเลี้ยงด้วย เ,เขาไม่ให้เลี้ยงนะเลี้ยงทั้งหมดเลยไม่ต้องจ่ายเขาเป็นเจ้ามือเองเจ้าของร้านชื่อพี่จอร์ดพี่จอร์ดก็บอกว่าไม่ต้องจ่ายแล้วสุดท้ายก็อยากโอนเาบอกอันแรกครึ่งนึงแต่เราโอนไปเต็มแล้ววันลุงขึ้นเขาเพิ่งมาเห็นว่าโอนเต็มอะไรเงี้ยพุดหนุนเราเข้าใจไงเวลาทําร้านอาหารหารหือทําอะไรสภาใครเ็าอยากพุดหนุนอืมยังไงถึงได้แบบว่า,าไปช่วยคเออนึกยไงอยากรู้เหมือนกัน แต่ไม่ได้ถามเหมนกันเลยจริงปามาชวนครับไม่ใช่ผมแล้นเขาหลังปามาชวนหนูไม่ต้องมาเนาะเฮียไปปาเอาหนูก็ไปด้วยสิเฮียไปจริงจริงแล้วปามาเป็นคนชูก็ได้ว่าผมอยู่แบบร่วมโตครอบครัวเขาผมเป็นลูกเขาจริจริงผมพูดมากกว่าเเปป็็นนใช่มยลูกคืออะไรฮะลูกปามาคืออ๋อจะบอกว่าเฮียไปเจอปามาแค่ มือเดียวแต่คุยกับป้ามาเยอะกว่าผมที่เป็นลูกไปอีกเหมือนคุยเหมือนป้ามากับผมคุยกันเดือนหนึ่งคือเจอกันครั้งเดียวเหมือนคุยหนูคุยกับป้ามา,าเดือนหน,นึงเลยคนพ้อยหรือเปล่าก็ใช่เขาบอกว่าเนียเป็นคนพูดมากใช่เฮียพูดเยอะมากเลยรักไหมก็ต้องไปถามเองครับ ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ประมาคิดยังไงวันนั้นก네็ก kind of ็ดีครับหนูกินไปเยอะอยู่อ่ะก ja ็กินนะผมก็ตั้งหน้าตั้งตั้งหน้าตั <t yeah> <t <t ้งตากินเลยไม่หนู้ขาบอกว่าวันนั้นหนูตื่นกี่โมงอ๋อวันนั้นตื่นห้าโมงเย็นครับวันนั้นอนตีสี่ตื่นห้าโมงเย็น ไม่เคยตื่นเช้าโมงเย็นแลกอย่างเดียวเขาก็เลยหิวไงก็เลยนอนฉ่ำมากแล้วแต่ยังไม่ได้กินอะไรเลยก็เลยไปจัดเต็มเลยครับอยู่กันครบเลยทุกคนแล้วมพอตองแบบว่าเรากินกันเสร็จแล้วพวกแยกย้ายกับพวกีแล้วเป็นไงบ้างปลาหมาชมนะกับพี่เองเอางี้ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้แล้เล่าก็ไรเดี๋ยวปามาพูดอะไรที่แบบ ป๋ามาเจอเฮียบ่อยแล้วคับป๋ามาเจอเฮียบ่อยแล้วก็ปกตินะไม่มีอะไรครับชินชินแล้วรชินกันแล้วงมีออ่เดี๋ยวก็คงมีแหละครับแต่ถ้ามีก็เฮียก็ต้องเลี้ยงเหมือนเดิมฮะอ้าวไม่ไม่ใช่ปัญหาอุ้ยป่ามากเฮียล่ะชวนเลยอ่ะมือต่อไปต้องมาเลไม่ใช่ปัญหาหนูก็รู้ว่าเฮียมีตัง รวยครับเรารวยมากกว่าผมไม่รวยฮะตอนนี้ผมไม่รวยแล้วแต่เดี๋ยวเราซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านหนูรออยู่นี่บ้านหนูใกล้เสร็จแล้วนะผมคุยกับป้ามาทุกภาคส่วนของบ้านหนูละว่าลงทุนเท่าไหร่ใช้เงินไปเท่าไหร่ใช้วัสดุประมาณไหนแล้วป้าบอกว่าบอกจะไม่ได้บอกคุงจอร์ดมั้งผมบอกใครให้ไปอยู่บ้านแมว สรุปผมอยู่บ้านแมวจริงมาพูดมีห้องแมวอยู่ห้องแมวใหญ่ไหมกี่ตารางใหญ่อยู่เป็นห้องแบบว่านเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งแต่ว่าไม่มีคนอยู่ทำเป็นห้องแมวก็เป็นห้องใหญ่ห้องน้ําด้วยแมวห้องน้ําอ๋อหมายถึงว่าเป็นห้องมีห้องน้ํามีห้องน้ำใหญ่เลยเอาไปห้องแมวใช่ทำเป็นห้องแมวแมวเดียวอยู่บ้านอก มีตัวพอตัวเดียวพอแล้วราบเลี้ยงไม่ไหวแล้วผมไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ไดู้ไเงาหนูไม่ได้เลี้ยงหรอกคนเลี้ยงคือปามานู่นครับตัวเดียวก็พอแล้วครับทำ้รอแลทําห้องนอนในนั้นแรกครับให้เป็นนอนกับจุไรก็ไรแต่จุไรเล่นกันเฮียบ่อยเล่นกันเฮียเยอะกว่าผมอีไม่เข้าใจเหมือนกันทําไมแมวไม่รักเนี่ยเกลียดเขาแอบถามไม่ถึงว่าหาน้ต พูดถึงซีนอะไรเป็นพิเศษไหมก็ทั้งชีวิตผมถ่ายซีรีส์มาไม่เคยถ่ายซีสุดท้ายเป็นซีเนซีอะฮะอันนี้ิงจริงที่เราพูดถึงบ่อยๆแบบใหม่แบบใหม่ไม่ปกติซีน NC มันจะเอ่อมันไม่ได้อยู่ซีสุดท้ายอะนึกออกไหมแล้วมันใช้พลังงานเยอะเออก็เป็นเกือบสุดท้ายสุดท้ายเพื่อแต่งงานฮะเกือบสุดท้ายเกือบสุดท้าย สนุกดีครับผมเราก็รู้สึกว่าได้ได้ประสบการณ์หลายอย่างแล้วก็รู้สึกอย่างกับเล่นกระหนูเราสบายใจแล้วหนูเก่งอยู่แล้วครับผมแล้วก็ได้ไปข้ามฟ้าได้ไปหลายโลมากได้ไปครบทุกภาคส่วนของประเทศหมายถึงว่าตลาดทะเลวังอะไรเงี้ยเออคือได้ไปทุกภาคส่วนแล้วก็ลงทุนเยอะไม่ได้กําไรกลับมาซึ่งเรื่องนี้ถูกต้องสุดก็ใหญ่ทุกคนแบบว่าติดตามครับทุกคนแบบว่าตั้งใจมากแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่า นั่งหารูปลงอย่างเงี้ยผมจำไ,ได้ลงรูปไงเราคิดถึงโมเมนต์เก่าๆหรือตอนถ่ายอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเออในช่วงนั้นก็ทําเต็มที่แล้วก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ผ่านมาได้ก็รู้สึกดีใจกับตัวเองภูมิใจในตัวเองเป็นซีร่เลาเป็นครับเป็นเลยแหละเพราะว่ามันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในตอนนี้ครับแล้วก็คิดว่าอนาคตก็ ไม่รู้ว่าาจะมีอะไรมายิ่งใหญ่เท่านี้อีกไหมอืมก็จะอยู่ในความทรงจำนี่ไปอีกนานเลยครับแล้วก็จบแล้วคิดถึงมันไม่มีอะไรให้ดูแล้วมันแบบคือยังดูได้แต่ว่าเราดูจบไปแล้วไงดูอีกดูจบไปแล้วอ๋อแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูครับดูได้เลยคนที่แบบว่าดองไว้ดูจนจบแล้วตอนนี้ข้ามฟ้าเคียงเธอจบแล้วนะคะบอกอีกหนึ่งรอบไปดูได้เลยทางไอ้ฉีอีครับอยู่รนหลัางจะครบ1 4 e p เลย แล้วหนูจะมีแบบซีนไหนี่ยกพูดเป็นพิเศษไหคะซีนไหนหรอขอแต่งงานละกันครับมันดีซีนขอแต่งงานมันสวยมากเลยแบบว่ามันหรอเป็นกับอ๋อเอาอยากแล้วอยากเลึ่งช็อตเลยสวยสวยที่เขาใหญ่ที่เขาใหญ่สวยจริงสวยจนคนคิดว่าเฮ้ยมันซีรีส์ซีรีส์จริง เมื่อผมคือผมขำมันขำซีนจบที่ไปยืนหน้าหน้าระเบียงตรงนั้นอ่ะจริงๆผมไปถ่ายรูปกันเล่นนะแล้วเขาอยู่ดีแบบเหมือนพุ่มกับกล้องบอกสวยดีอยู่ตั้งกล้องเหมือนถ่ายฟุตอ่ะไม่ต้องไปยืนก่อนยืนก่อนเอาเอาแล้วเขาก็ถ่ายไปเลยอเป็นซีนจบที่จริงจบมันจะเป็นเออแั่แหละจุ๊บๆแล้วก็ขึ้นฟ้าอะไรเงี้ยจุ๊บๆที่จริงจะไม่มีซีนเกาะกับกำแพงตอนนั้นไปถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์กันเออก็กลายเป็น มาตั้งกล้องวะรูก่อนเขาถ่ายก่อนแป๊บนึงอะไรเงี้ยก็เป็นซีนจบไปอันดับที่สี่ขอแนะนอ๋อดีครับเป็นแบบก็ไม่ได้บ่อยเนาะที่จะได้เล่นซีนแบบนี้แต่คุกเข่าจะมาสองเรื่องแล้วนะสองเรื่องแล้วนะอ๋อใช่อ๋ออือใช่ครับแต่เรื่องก่อนนิ่งเฮียก็นานแล้ว3ปีแล้วครับถือว่ามาย้อนความทรงจำมาคุกอีกรอบหนึ่งโมเม้นต์นั้นเป็นยังไงบ้างคะก็ ดีครับเขินดีเขาบอกว่าเคมนีขที่เรามันปอดเป็นอะไรลุปอดเขาใปอดไม่น่ารอดหรอกลปอดเลยสงสัยว่าทะลุปลอดหรือเปล่าหรือว่ารูปปลอดปอดปลอดปลอดรล้ปอดไปเลยคนมองว่ามันดูเลียวมากมันดูแบบมือนา่มีกล้องอไร่ตอนเล่นเราก็ต้องคิดว่าไม่มีกล้องนะฮะ เล่นเป็นแบบคาแรคเตอร์เป็นพี่ลานน้องนิ่มนั่นแหละครับแต่เรื่องมนุษย์ครั้งอีหลี่ขอให้หนูคุกเขา่าไม่โอ้เนี่ยเจ็บเขา่าแล้วก็ยังตมีต้องมีจีิขอแต่งงานใช่ไหมจะให้คุกเข่าคุกเข่าให้หนูคุกล้วยังไม่คุกอาจจะไม่เจอหนูในเรื่องแล้วก็ได้อา้าวไม่มีแล้วครับ <laughs> มี <laughs> จะให้หนูคุกเขา่านะไม่ได้เลยครับลุกไม่ได้เลย ไม่ฮะถ้าเฮียคุกก่อนแล้วหนูก็คุกตามน่ารักดีออกน่ารักนะลองจินตนาการเป็นคู่กับงานงานกันแล้วนะนี่คือเขาสมมุติไดเฮียรีบรอถปหยปีหน้าเลยนะถ้าเฮียคุกแล้วหนูก็คุกตามไม่เป็นไรจึงขึ้นมากำกับเองนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราลอดูที่พื้นรีบคือเฮียจะอยากถ่ายแล้วแหละเท้าฟ้าเพิ่งจบถ่ายปีหน้าเลยครับรอหน่อยมันอกว่ามีซีนของแต่งงานให้ดูเป็นหนุ่ย่า ก็ทําได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ทํำก็ทําได้ก็ลงฮะอาจจะจบไม่สวยก็ได้คราบจบสวยมาหลายเรื่องแล้วจริงจริงนี่เรื่องหน้าจจะเกลียดกันไปเลยแล้วก็แบบไม่ชอบหน้ากันเลยคือเราเขาไม่ชอบหน้าในเรื่องเกลียดกันในเรื่องไงเออแต่ชีวิตจริงเราโอเคแฮปปี้มีความสุขมากๆเนาะหรอก็ดีกว่าในในเรื่องครับผมใช่อ่ะอน อ๋อไม่มีแล้วครับคอนคู่ไม่น่ามีนะตั้งแต่เวลาอไ่ตัดสินใจคุณเล่น้วมีนี่คอนคู่ฮะของเฟรซีอิเลอร์ค่ะเป็นยังไงบ้างคะไปถึงคอนเซ็ปเหมือนเมื่อเราเหมือนเราผ่านมาหลายอย่างก็คิดคอนเซ็ปต์แบบมันมาถับคูดได้เนาะแล้วก็แบบว่าอยู่กันมานานเงี้ยเราก็มันคือความรักที่แบบว่าบ้าคลั่งเลยมาดูว่าใครคลั่งรักกันจริง อย่างที่บอกเวลาเราเราทำคอนเสิร์ตเรามีหลายพาร์ทแหละคุณภตพเนาะมันจะมีหลายหลายความรักมาให้ดูแหละว่าจะมีความรักประเภทไหนบ้างครับผม,มใช่แต่ว่าคอนนี้ก็อาจจะได้เห็นถ้าสมาร์ทนิวเลยนะจะได้เห็นหนิวในเวอร์ชั่นที่อาจจะโตขึ้นครับจาก, Life กอนาเธอไลฟ์ทางกกอดเพราะว่าคอนเซปต์มันมาแบบแดงเพรซี่ขนาดนี้เราจะมาแบบเรียบร้อยเรียบร้อยได้ยังไงครับอาจจะมีแบบน่ารักด้างอยู่แล้วแต่ว่านนมีอยู่แล้วครับ บอกเลยว่ารอ,อนแรงมากนนใช่วันนี้คือไม่แผ่วแล้วครับอันนี้ใส่เต็มเต็มเลยี่คือใช่ครับรอบก่นกอนๆที่ทุกคนเห็นว่าแซ่บแล้วใครจะรู้ผมอ,อาจจะเก็บไว้อยู่ก็ได้แต่ครั้งนี้จะปล่อยออกมาเยอะแค่ไหนก็รอไปดูครับนี่ังนนกตัดใจแล้วนะก็ดีก็เราเราทำคอนเสิร์ตมาก็เป็นตัวเองสนุกสนานกันได้ใช่ก็ต้องเต็มที่เป็นอะไรก็อยากนำเสนอโชว์อะไรก็โชว์เลย ใช่แต่กระดูกผมไม่ค่อยไหวแล้ว <c oughs> ผมก็อาจจะเต็มที่นะแต่แบบอาจจะแพลวในเรื่องเต้นหรือเปล่าแล้วก็ใหญ่เล็กใหญ่มากนะเฮียมีความเล็กใหญ่มากคอนเสิร,ร,ร์ต่มม<อ>แล้วใช่ครั้งนี้ไม่ถึงหึ่งเขากลยแซบแซบเยผมก็จะพยายามไปใกล้เคียงความแซบเขามากท่สุดแต่ผมคิดว่าอันนี้คิดจริงๆเลยนะไม่ได้พูดเล่นไม่ได้กวรก็คือคิดว่าไม่น่าจะถึงเขาความแซบท่าไงเฮียก็แซบอยู่แล้วปกติอ่าไม่แซบ สู้หนูไม่ได้ <mel od ic> ละเขาแบบว่าขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ทัวร์คอนเสิร์ตมาแล้วไงโอ Carbon. โ,โ er หโตแล้วใช่ยาวหลรอบแล้วก็โตแล้วจะเตรียมคือเนีกะแซ่บแน่นอนรอดูเลยผมว่ามันต้องหาอะไรใหม่ๆก็กำลังคิดดูกันว่าอยากจะโชว์อะไรทุกคนเสนอได้แล้วต้งบบกเฮียแซ่บมานานแล้วอะสิ คนหนูแซบตอนนี้เขาจะนิ่งแซบอ๋อเออไม่เหลืออะไรจะโชว์แล้วฮะตอนนี้เราก็ปิดให้หมดเลยแล้วกันเฮียโชว์ไปเยอะแล้วตอนนี้แหละถึงตาผมแล้วใช่คือถ้าเฮียไม่เห็นหนูแซ่บในคอนเสิร์ตนะเดี๋ยวไปเห็นอดีว่าลาวีอยู่ดีในหน้าอือพอมองออกอ่ะพอมองออกก็เดี๋ยวเราใกล้ใช่ครับใกล้กว่าหกกันยาเป็นเดือนของคนหน้าตาดีนิสัยดีเป็นเดือนคนหล่อใช่ พี่นะกข่าวเมื่อกี้หนึ่งคนทําหน้าอย่างนี้คันที่เราพูดใหม่เป็นเดือนของคนหน้าตาดีใครที่เกิดเดือนคันยาเขาจะหน้าตาดีนิสัยดีแล้วก็แบบว่าไม่หนีเลยสายเปย์มีแต่ความสุขเจอแต่คนดีๆอันนี้คือจูบบาร์ไม่ใช่จูบา์จันยาจันยาจันยาแน่นอนสิบจันยาครับผมเขาไม่ใช่หกจันยาสิบ ยาคิวด้วยอะ <c oughs> สิบกันยาสิบกันยาเลยเหรอวันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่หกกันยานี้กดบัตรคอนเสิร์ตซิวเนียลครับวันอะไรก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวไปเห็นว่าแอบแบบว่าเตรียมของหวามนมเดี๋ยวต้องเตรียมแล้วเนี่ยมนดูก็จะซื้ออะไรของมาให้ฮะเอาอะไรเงินไม่มีไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็ได้ <c oughs> ไม่มี เเียของกนตอนนี้เรานะต้องเวลาเปียน,นตัวแล้วนะต้องฉีดเล่นเขาจะให้อะไรก็ให้แหละจริงไม่เป็นไรหรอกไม่ให้พี่ของเงินกระปุกเล่นๆพูดจริงครับของเงินน่ะพูดจริงใครบ้านหนูของเงินหน่อยห้าหมื่นแล้วหนูให้มาเฮียจะรับหรอถ้าให้อะ่ะก็โอนคืนอย่าง,<อ>งที่เราเคยเนะทำเ,เวลาหนูอยากได้เงินเนี่ยผมกดโอนเลยสองแสนแอรรีปัดใหญ่รู้ไหมฮะขี่เกจโอนกลับ พอเขาต้องโอนกับพี่เกศเข้าแอปล้วโอนกับ็ไม่ต้องโอนกับหนูบางอย่างก็บอกแล้วก็ใส่เอย์ที่หลังถ้าโอนมาก็คือไม่โอนกลับแล้วหนูไม่กล้ารับเงินเฮียโดยไม่มีเหตุผลหรอก็ถ้าเฮียอยากให้หนูก็น้อมรับไว้เลยตรงนี้อยากให้ขอถ้าน้อมรับน้อมรับเลยเพราะถ้าเฮียให้หนูก็น้อมรับไว้เลยตรงนี้เงินทั้งบัญชีเงินทั้งบัญชีของเฮียถ้าโอนมาก็เอามาเลยไม่โอนซืนด้วย เกิดสิบกันยาเขาใส่ไฟเลยนะใช่คนที่เกิดสิบกันยาไม่มีเงินล้ะหนูจริงมีหนูยังไม่รู้เขาเป็นถึงซีอีโอแบรนด์ซูเปอร์ซานจะไม่มีเงินได้ยังไงเนี่ยจะบอกว่าเฮียย้ายที่อยู่แลหละไม่ใช่อยู่ใหม่ละย้ายแล้วเหรอแพงเท่านั้นที่ท่านผู้บอกไม่มีทางได้โอเคเฮียจนแล้วครับ ก็ดีนะไม่เสียตังค์ไม่เราขยับขยายเราอยากทําแบรนด์ให้มันดังมากขึ้นเราเลยเช่าออฟฟิศไปเลยใช่อันนี้คือียบร้อยแล้วได้ที่แล้วได้ที่แล้วเช่าออฟฟิศแต่ขาดคนทํางานสนใจสมัครติดต่อได้ในไม่ช้าอาจจะหาพนักงานแบบเป่าประกาศนี่แหละหนูว่าเนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆอ่ะมาหมดเลยเนี่ยงนี้ได้พนักงานเยอะเลยแหละ ขายังคิดอยู่เหมือนกันฮะเราต้องแบบว่า push up แต,ต่วก็ติบโตยิ่งใหญ่้วตอนนีจ้จริงๆตอนนี้แบบว่าซีเรียสเรื่องธุรกิจกับสุขภาพมากอือเป็นแมองีนี้แล้วว่าคุักกลาลังจากาจริงๆจริงๆผมกดดันตัวเองเพราะว่าเซ็นสัญญา2ปีถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรคืบหน้าหรือว่าไม่มีผลดีต่อบแบรนด์หรือเราไม่ได้ลงไปเต็มที่อ่ะเราจะพยายามลงไปเต็มที่ให้มากที่สุด เราก็ใช้เวลาตัวเองเหมือนเช็ตัวเองไปด้วยเนี่ยแบบช่วงนี้ทำแบรนด์เยอะมากเลยท้าตั้งใจมากคิดอะไรใหม่หมดเลยมาเป็นแบบนี้ไงไหมหึถ้าตัวก็จ้างได้มาวาเลนไทน์จองเลยโอ้โหไกลไปไหมเนี่ยปีเลยเหรอไม่หนูปีนี้หนูไม่ไไม่มีแบบว่าวันคริสต์มาสวันแบบว่าคอมีคอลเลกชันวันพระไหม ในเช้นววิสาขะอะไรอย่างเงี้ยช้างวันวิสาขาช้าวันวิสาขามาช้าวันอาสานห้าอะไรเงี้ยได้เลยหนูเป็นได้สีส้มตามตีวันนี้ใช่ไม่รู้มีไหมแต่เฮียเก็บไปคิดด้วยเอแต่รอาเซรามิกไม่มีทำบุญนะัะทำบุญวันละวันวันทราวจะทำบุญเนาะคิดอยู่มาเนี่ยว่าเสื้อส้มมาแล้วหน้ามาแล้ว เขาเ,เพลงมันมีแเพลงเลยอ๋อใช่ครับเป็นภาพยนตร์ที่เพลงเยอะมากเพราะว่าแบบแก๊งตาขีก็คือมีเพลงแก๊งแล้วแล้วแก๊งมี3คนก็จะมีเพลงเดี่ยวของแต่ละคนไปอีกครับก็เท่ากับว่าเนี่ยสี่แล้วแล้วก็จะมีเพลงของคนนู้นคนนี้มีเพลงรวมมาแล้วนะรวมกัน8เพลงเลยก็คือเป็นหนังที่ ได้ร้องได้เต้นเยอะเลยครับแล้วแต่ละเพลงแบบมีทั้งเพลงฟังสบายฟังเพราะกับเพลงแบบตะครีแล้วก็มีเพลงแบบเต้นๆ,ๆก็มีเหมือนกันครับเขาบอกว่าตัวไสสุดลลมากสุดเลยครับเห็นสัมภาษณ์พี่เติ้ลพี่แจก,กี้แล้วพี่เดียวด้วยครับแ,แหละเฮียก็สงสัยว่าหเหมือนพี่แจก,กี้บอกว่าหนูรอยก็มีรอยบ้าง่รืว่าพี่แจกี้มาลาครับ มาช่วงนั้นแบบว่าถ่ายหนังแล้วก็ถ่ายข้ามฟ้าแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยแงก็อาจจะอาจจะมีหลุดไปบ้างตลกชัดบอลลังแล้วฟังพี่จักี้เรา่ะตลกมากอ๋อภาพหนูลอยขึ้นมาด้วลอยนั่งเมื่อตอนช่วงข้ามฟ้าอาจจะมีแบบเหนื่อยเนื่อยแต่ว่าชาร์จชจใช่อาจจะเป็นก็คือช่วงพักเราก็ลอยของเราไปนั่นแหละครับแต่ว่าพอเราเข้าซีนปุ๊บเราก็ใส่เต็มที่ ต้องรอดูเลยเราบต่ตอนนี้ตาคลีเขาล้านุกวิวกว่าแล้วนะครับเร็วมากเลยเพิ่งปล่อยไม่กี่วันเองครับน่าจะชอบทุกคนน่าชอบแบบนี้วันงนี้ก็คือเด้งโพไม่หยุดเลย,ด,ยดีแน่นอนหลแน่นอนเมื่อวานก็ไปเด้งมาที่งานแต่งค่ะก็ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นไปเด้งด้วยพีย่ <S <S สอนหน่ม,มาเต็มอ<า>อเดี๋ยวากที่เป็นแฟนตาม,มแกคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ซีโอซุปเปอร์สตร์กรนด์ขยายด้วยแล้วก็ตาคลี ครับก็ฝากคอนเสิร์ตซีโนเนียลเซคันด์คอนเสิร์ต Crazy in Love นะครับที่จะจัดในวันที่25ตุลาคมนี้นะครับก็จะเริ่มกดบัตรวันที่6กันยาก็คืออีก1เดือนนะครับจะจัดที่ i m p เ c t เมืองทองานีก็หวังว่าทุกคนจะมาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตคู่ mm hmm. ครั้งที่2ด้วยก็จะได้เห็นอะไรหลายอย่างที่แบบเราตั้งใจจะทําโชว์ mm hmm. แล้วก็ตามคอนเซปต์ Crazy in Love mm hmm. จะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่หนูกันเฮียยังไม่เคยทําแน่นอน ซึ่งรู้ไหมว่าคืออะไรยังครับผมก็อยากให้ทุกคนต,ต,ติดตามติดตามนะครับเพราะว่าเราใส่สุดโปรดักชันใส่เต็มอยู่แล้วนะครับผมก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆนะครับผมรับรองว่าสนุกสุดมันแน่นอนไม่เคยทําให้ผิดหวังอยู่แล้วพูดพูดจะรู้สึกกดดันตะัวเองไหมพูดเด๋ยวสนุกแน่นอนครับเต็มที่ฝากกดบัตรด,ด้วยวันที่6กันยายนนะครับผมครแค่นี้หรออ่อาสาดีว่าลาวีด้วยครับ ออนวันที่10บธันวาคมนี้ใช่แล้วเรามาเด้งโพกแล้วก็เป็นนูนิวอีกแบบหนึ่งอสุเป็นหนูใช่ไหมใช่เป็นนูนิวอีกแบบหนึ่งที่อยากเห็นทุกคนบอกว่าเลิศมาแบบเอาเลยหนูเอาเลยก็อยู่กับพี่กระเทยขนาดนั้นน่ะโอ้โหต้องสู้ใช่พี่พี่แกงพี่กระเทยอ่ะอยู่หรืออยู่กองก็โดนแกง S <S เราไม่สู<า>้เราเราก็จะเป็นเด็กน้อยที่โดนแกล้งเพราะฉะนั้นนี่แหละครับวนิวโ,โตแล้วจากเรื่องนี้นี่แหละจะได้เห็นอะไรใหม่ๆแน่นอนรับผมก็ฝากแบรนด์เสื้อผ้าด้วยนะครับผมซูเปอร์ซันนะครับในไม่ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้ายังไงก็ฝากด้วยซึ่งตั้งใจทำมากๆเลยครับก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากทางซูเปอร์ซันเพราะรีแบรนด์มาซึ่งจะเป็นความที่ผมชอบทุกอย่างเลยถ้าไม่ถ้าไม่แบบว่าโปรดักไหนไม่อ่อย ไม่ปล่อยว่าไม่ปล่อยไปเนี่ยก็ไม่ให้ไม่ให้ไม่ชอบก็ไม่ให้ปล่อยไปก็ฝากด้วยครับผมรับรองว่าปีหน้าได้เห็นอะไรหลายอย่างแน่จากการวางแผนที่เป็นจินตนาการอยู่แต่เราจะทําให้มันเป็นจริงได้เพราะเราเชื่อมั่นว่าถ้าเราทําได้เราก็จะทําได้จบได้สวยจบค่ะจบพูนะม่ปูด l o 我懒得。 ตัวเดี๋ยวมาให้มาแบ่ <cell S 2> งก็ตอนนั้นที่ถามถึงหรออันนี้ก็จะมาแจกก็จะมาแจกเบลป์เงไหน